แผงอะมอฟัส2แผงกับคอนเวอร์เตอร์ ครับ ในวันที่ มืดครึ้ม ไม่มีแดด
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพอดีได้รับวิดีโอ จากพี่กีทานะครับ ที่รับคอนเวอร์เตอร์ไปนะครับ แล้วพี่แกก็รีวิวให้ดูนะครับว่าคอนเวอร์เตอร์ที่เอาไปนะใช้กับปั๊ม 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่เขารีวิวแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ทดสอบแผงอะมอฟัส2แผง คอนเวอร์เตอร์ ไดโว24 โวลต์2 นิ้ว แผงอะมอฟัส2แผงกับคอนเวอร์เตอร์ ครับ ไดโว24 โวลต์375 วัตต์ ปริมาณน้ำไหล ก็พอได้ในวันที่ มืดครึ้ม ไม่มีแดด